เอ่อตอนนี้เราอยู่ที่ลานปู่ ศรีสัตตนาคราชนะคะ มาถึงนครพนมแล้วเราก็ต้องมาไหว้ปู่ศรีสัตตนาคราชนะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปข้ามถนนไปค่ะ คนค่อนข้างเยอะเลยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วย คนก็จะ หนาแน่นนิดนึง เว้นระยะห่างนะคะ เว้นระยะห่าง ที่เรามานี้เราก็ฉีดวัคซีนครบสามเข็มแล้วนะคะ เราก็จะมาไหว้ปู่กัน
เอาแต่พาเจอคุณตะกร้าเดี๋ยวใส่ซาเล้ง
นี่ก็จะเป็นจุด ดอกไม้รับดอกไม้ตั้งต่อแถวกันเข้าไปนะคะ ต่อแถวกันเข้าไปไหว้ปู่แบบนี้ เราจะไปไหว้ปู่ ศรีสัตตนาคราชนะคะ ขอพร ในคลิปนี้ได้นะคะ ขอพรด้วยกันนะคะ แดดค่อนข้างร้อนเลยค่ะ
แล้วก็ก่อนส่งของอะยังไงเอา voucher ถ่ายวิดีโอส่งให้ลุง
ดอกไม้ไปถ่ายดอกไม้ค่ะดอกไม้สวยงามมาก
ไปโทษครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ไหว้เสร็จแล้วนะคะ ไหว้ปู่เสร็จแล้ว ขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศด้านหลังนะคะ นะคะ คนก็มาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ให้ดูบรรยากาศ วันนี้คนเยอะมากนะคะ ก็จะเห็นริมฝั่งโขงฝั่งทางโน้น ขอพรใต้ภาพนี้ได้นะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ให้ประสบผลสำเร็จ คิดการสิ่งใดขอให้ประสบผลสำเร็จ เริ่มต้นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย หมดหนี้หมดสินกันทุกคนนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ